ช่องคลอดแห้ง แทบจะทุกครั้งที่มีอะไรกับแฟนเจ็บแสบค่ะ
เหมือนเราเฉยๆละเหมือนคุณไม่มีความรู้สึกอะไรละ
จะมีอาการอยู่ประมาณวันหรือ2วันประมาณนี้ค่ะ
มันไม่เหมือนเดิมอะเอาง่าย
เข้าไม่ได้เข้ายากอะไรเงี้ย แต่ก็หาวิธีแก้ไขไม่ได้จริงๆนึกไม่ออกเลยว่าเราจะปรึกษาใครได้บ้างอาย มันก็จะกลายเป็นความทนไปอดทนไป
คือจนทำให้เราคิดว่าเฮ้ยเขามีคนใหม่หรือเปล่า
ในวันที่เราทนไม่ไหวแล้วอ่ะกลับมาคุยมาปรึกษามาบอกปัญหาซึ่งกันและกัน
แต่ก่อนนี้เข้าใจผิดตลอดเนาะว่าจะโน่นนี่นั่นแต่มาคุยกันจริงๆเนี่ยหาทางออกก็รู้สึกดีนะครับที่จะช่วยกัน
เราก็เลยไปปรึกษาพี่สาวคนหนึ่งดู แล้วเขาก็ได้แนะนำอาหารเสริมตัวหนึ่งมา ซึ่งชื่อว่า Briina พอได้รับข้อมูลมา ก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับโรงงานผลิตส่วนประกอบ จนเจอว่าเขามีทีมที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้นะคะ พอได้ลองโทรไปปรึกษานะคะ รู้สึกว่าเขาเข้าใจในปัญหาของเรามากๆเลย ก็เลยได้ลองเปิดใจทานดูค่ะ ที่เราสัมผัสได้มันนอนหลับดีขึ้น ไม่ค่อยตื่นกลางคืน ความร้อนวูบวาบไม่ค่อยมี
แล้วเรื่องน้องสาวช่องคลอดดีขึ้นไหม
สำหรับเราเองนะ เราว่าดีขึ้น จากตอนแรกเลย ต้องใช้คำว่าแห้งจริงๆ แห้งมากจริงๆ ต้องใช้เวลาจูนเข้าหากันพักนึงเลย แต่พอเดือนนั้นที่ทานอาหารเสริมตัวนี้เข้าไป ก็มีความรู้สึกว่าเวลามันเร็วขึ้น
เครื่องติดเร็วขึ้น
ใช่ใช่ประมาณนั้น ปีหน้าเนี่ยให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากค่ะ